คนขาดอีก8แต้มจะขึ้นมาสเตอร์แล้วกันนะครับ นี่ครับมีตัวนะครับยิงน็อกหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้
Quadra
น็อกหนึ่งจัดการเลยมีตัวตรงนั้น ยิงตายเลยครับผมเอาไอ้วัวก่อนมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเจอละ
Dominating.
น็อกหนึ่งนะฮะดูเดี๋ยวรอซ้ำก่อน ครับโอ้โหM60ผมมันรัวครับผมไอ้เมฆแน่ๆเลย
Unstoppable.
ตอนนี้ยิงก่อนน็อกหนึ่งนะครับคุณดู
Rampage.
ครับผม ไอ้วัวก่อนนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอัดฟ้ายิงโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายเลยเหรอโอ้โหโปรแน่ๆไอ้เฮ้ยมาสเตอร์แล้วก็ดู โอ้โห คุณด้วยนะครับผมผมขึ้นมาสเตอร์นะครับผม นะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายกับแบ๊กนะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มทีมไต่แรงให้ขึ้นมาสเตอร์นะครับทุกคนขาดอีก8แต้มจะขึ้นมาสเตอร์แล้วกันนะครับเป็นยังไงไปดูกันระหว่างนี้ผมกำลังจะโดดร่มนะครับตอนนี้กำลังจะมีตัวนะครับผมจะเก็บปืนก่อนจะปืนอะไรดีนะมีตัวนะครับ ผมจับ M4 แล้วหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาปืนชาร์จไปจัดการก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับโอ้โหผมได้แม็ก10เดี๋ยวหาสองยาก่อนเจอแล้วสองยานะครับเดี๋ยวผมจะไปจัดการบนดีจังหวะนี้น่าจะกำลังยิงเพื่อนนะครับยิงเบอร์2นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมไปจัดการมันเลยครับผมยิงนะครับจังหวะนี้ นี่ครับเจอตัวแล้วครับจะยิงต้อง ไอ้ตั้งโครโน่พอดีนะครับแล้วตั้งไอ้วอลไปหนึ่งทีนะครับผมจังหวะนี้เอาซองยาไปปัดนะครับในจังหวะนี้แตกหนึ่งครับผมนะครับผม เดี๋ยวผมจะซ้ำกับพื้นนะครับผม สวยเดี๋ยวผมจะเก็บเป็น M60 นะครับตอนนี้ M60 ผมติดท็อกปืนอยู่นะครับผม และจังหวะนี้เริ่มมีตัวนะครับเริ่มยิงน็อกแล้วครับผมโอเคสวย นะครับผม reload สองชาร์จสักทีนะครับ แล้วผมกระเป๋าเต็มนะครับผมขอแลก ไม่ใช่ แลกกระเป๋าก่อนโอเคแลกแล้วนะครับผม ผมจะเก็บ มีตัวนะครับเดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเอา F0 ไปยิงนะครับผม มีตัวนะครับไม่แวบ นะครับผม ยิงน็อกหนึ่งนะครับผมเลยครับโอ้โหปืน M60 โคตรรัวเลยครับผม โคตรโกงนะครับผม
Double kill.
คู่กับลูน่าดาชาโคตรโกงนะครับผม แล้วจังหวะนี้เก็บศพก่อนนะฮะคนดู จะมีอะไรมั่ง โอ้โหมีแต่ซองยาวครับโอ้โห เฮ้ยแวบๆ scope 4เดี๋ยวผมจะเก็บ scope 4ก่อนนะครับ กับดักระเบิด scope 4เจอละ ปืนระเบิดสวยเดี๋ยวผมจะอัพเกาะด้วยดีกว่า อัพเกาะด้วยดีกว่านะครับผม จะเก็บยาใหญ่ไปก่อนเดี๋ยวเก็บสูบยาไปก่อนนะครับผม <laughs> นะครับผมเอ้าเบอร์หนึ่งตัวละหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ ผมจะไปดึงเพื่อนก่อนนึกว่าใครดึงเพื่อนครับ เราใครดึงเพื่อนเนี่ย เบอร์สองน่าจะกำลังไปดึงเพื่อนนะครับผม โหของเต็มเก็บไว้ในกระเป๋าทำไมวะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ทำไมมันเก็บในกระเป๋าเองเดี๋ยวก็เป็นกระเป๋าเต็มมิดนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแลก M60 แลกชิปก่อนอัพ M60 เลเวล2ไปสี่ครับทุกคน เอานะครับเจอวันนี้เนี่ยเพื่อนจะเปิดตู้นะครับเบอร์สองเปิดให้นะครับเบอร์สองมีไอ้นู้ครับมีกุญแจนะครับ สองยาวเลเวล2สวย สวยพี่สวย สวยพี่สวยนะครับผม แล้วจังหวะนี้เดี๋ยวผม กลับไป ตู้เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะแลกเป็น M60 เลเวล3เลยผมแลกชิปอีกอันหนึ่งก่อนนะครับ กำลังจะไปนะครับ ลองดู แล้วกันนะฮะเฮ้ยอุ้ยเสียงรถใครอ่ะโอ้เบอร์3โอ้ แลกไปแล้วครับผมเลเวล3มาแล้วนะครับผม จากวันนี้ผมจะแลกไอ้ผมจะอัพ airdrop ก่อนนะฮะ airdrop ไปถึงเลเวลของฟูเปิดของฟูนะ เปิดของฟูนะฮะ เพื่อขอร้องฟูเพื่อของฟูนะฮะ มาดู นะเฮ้ยแวบๆมีตัวนะครับผม2ตัวนะครับผม อันนี้ผมยิงไปก่อนนอกเบอร์หนึ่งครับผมโอ้โหล็อกตัวไกลผมดาวนะครับผม นะครับผม แต่จังหวะนี้โดนซ้ำนะครับเดี๋ยวให้เบอร์หนึ่งไปชุบนะครับ เดี๋ยวดู อ้าว เบอร์สามยิงมันดาวแล้วครับผม ยิงกันเหมือนกันเหมือนเราด้วยนะครับผม จะกลับไปเก็บศพเหมือนเดิมนะครับ ใกล้ตรงอัพไอ้ดอกเลย
ช่วยด้วย
โคตรเยอะเลย จะเก็บของกันแป๊บนึงนะครับน้องๆ
Triple kill.
เฮ้ย เฮ้ย M0 อยู่ไหนอะเฮ้ย M0 อยู่ไหนอะเฮ้ย M0 ผมอยู่ไหนอะ เดี๋ยวก็เจอแล้วไม่มีใครเอาอะ ครับผม โอเคเจอแล้วครับผมสวยพี่สวย <laughs> นะครับผม ส่วนปืนพกเก็บเอาทำไมเนี่ยเดี๋ยวกระเป๋าเต็มมีเกมยกตัวเองสวย ยาใหญ่เก็บไปก่อนครับ จะอัพเป็นเลเวล3นะครับซองยาว นะฮะ มาดูเฮ้ย ได้ศพใครอะทำไมมีไอ้บอวะ แต่เก็บไม่ได้แล้วกระเป๋าเต็ม ฮะ กระเป๋าเต็มโคตรๆอะ เก็บไม่หมดเก็บไม่หมดฮะเก็บไม่หมดฮะ ผม จะเปิดล่าคนนะครับผม จะไปล่าคนและชื่อบอกว่า
Accepted.
ขอแนะนำพบกับ มี ชื่อว่ามีโซนะครับอ่านแล้วต้องไปอ่านไม่ถูกสักแต่ขอไปนี่ครับ <laughs> ขอไปครับผม นี่ครับมีตัวนะครับยิงน็อกหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ ครับมันเจอ M60 นะฮะ
Quadra kill.
ตอนนี้กำลังจะยิงเพื่อนเบอร์หนึ่งนะฮะ น่าจะใช่หรือเปล่านะครับ จังหวะนี้เอา RPG ยัดไปก่อนเอาอัดตัวเอง <laughs> นะครับ นะครับเปิดล่าไอ้ดอกไว้ไม่ใช่เปิดโดนก่อน เปิดโดนก่อนครับ เอาไปแบบนะทุกคนดู มีตัวกำลังจะชุบนั่นจะตู้ม่วงนะฮะเดี๋ยวผมจะจัดการเลยมีตัวตรงนั้น ยิงตายเลยครับผม
Dominating.
<coughs> นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะไอ้วอลก่อนมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเจอละ น็อกหนึ่งนะฮะดูไอ้วอลพังก่อน ครับโอ้โหM60
Unstoppable.
ผมมันรัวครับผม โคตรรัวครับ คุณ เดี๋ยวนี้โอ้ยโอ้ย จะตัวครับโอ้โห ตายคาทะลุไอ้วอลครับไม่แต่ผมมีชุบตัวเองอยู่พอได้ <laughs> ปั๊มยาแป๊บนึงก็จะไม่ต้องปั๊มไม่ได้ผมมี skill K นะ skill K ช่วยได้ นะฮะดู จังหวะนี้น่าจะมีคนอยู่ตรงน่าจะห้องน้ำนะครับน่าจะใช่หรือเปล่า อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะปาระเบิดไปก่อน เพื่อนยิงมันล้มยัง เพื่อนยิงล้มแล้วโอ้โหผมปาใส่เพื่อนเพื่ออะไรวะ <laughs> เอาตายเลย <laughs> ใช่ผมวะ กอก3ก่อนนะครับกอก4จะตุยนะครับ ทุกคน มีคนนะครับผมจริงๆมีก่อนนะน่าจะใช่หรือเปล่าไอ้ไม่ใครเชิญวะไอ้มิกแน่ๆเลย
ไปตรงนั้น
ยิงก่อนยิงก่อนน็อกหนึ่งนะครับมาดู
Rampage.
ไอ้วอก่อนนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอัดฟ้ายิงโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายเลยเหรอโอ้โหโปรแน่ๆ <laughs> แล้วจังหวัดนี้ครับ ทีมได้ที่หนึ่งนะครับทีมเรานะครับผมอะไรไอ้เฮ้ย master แล้วก็ดู โอ้โห ยินดีกับผมด้วยนะครับผมผมขึ้น master นะครับผม นะครับผม master นะครับผม บวก33แต้มนะครับผม ขึ้นเป็น กลายเป็นสีแดงกลายเป็นสีม่วงแทน <laughs>